เกิดเหตุนี้ขึ้น นะครับ จึงได้ทำการ ขออนุมัติศาล และทำการจับกุมผู้ต้องหาได้4 คน
พัทลุงมีสืบภาค 9 มี กองบัญชาการสอบสวนกลางและกองปราบนะครับเข้ามาช่วยเรา นะครับก็จากการสืบสวนเนี่ยจน ทราบว่าผู้ตายเนี่ยเป็นใครนะครับแล้วก็ไปสืบประวัติของผู้ตายทราบผู้ตายเนี่ยเคยมีคดีเกี่ยวกับยาเสพติด นะครับประมาณ 3-4 คดี ก็ พอเข้าไปสืบลึกๆแล้วเนี่ยที่เขายายสนก็ทราบผู้ตายเนี่ยมักจะเป็นคนเกเรก็คือเกเรกับญาติสืบสวนภาค 9นะครับก็ในคดีนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายนะครับเราไปเจอศพ นะครับที่ตรง ตอนที่เราตรวจสอบครั้งแรก พวกนี้มีการพูดคุยทะเลาะกันแล้วก็เถียงกันไปเถียงกันมาสมคิดเขาก็เป็นผู้ใหญ่เขาก็ไม่อยากยุ่งเขาก็มาเนี่ยก็จะรู้แต่ตอนนี้ผลตรวจพิสูจน์จากนิติเวชเนี่ยอาจจะช้านิดนึงเพราะว่า ศพต่างๆต้องตรวจโควิดก่อน ถ้าเพื่อนด้านซ้ายหรือด้านขวา
นั่งไปแต่แค่มัดมือมัดเท้าไป
เขาบอกว่าเขาก็บอกว่าเขานั่งไปทับไป
อืม
แต่ว่าในรถไม่มีใครเห็นนะว่าเขาไปกันยังไงแต่ว่าเขาไปเขาบอกว่าคนขับเนี่ยเป็นนายสมคิดก็คือนายโอมแล้วข้างหลังก็เป็นตัวเขาเป็น
ค่ะ ค่ะ
คนตายผู้ตายกับกุ้งนะ สองคนก็นั่งไป
ตอนนั้นคือสลบไหมคะผู้ตาย
ไม่ฮะเพราะว่าถ้าเกิดถ้าฟังจากเขา
คือยังมีสติ
ขึ้นลงไป
วางนี่ก่อนวางนี่ก่อน น้องก็นั่งมาบนอย่างนั้นเลยก็ทำอย่างนั้น
มันเข้าใจว่าเสียแล้วรัดคอคุณอย่าไปยุ่งเนี่ยเป็นผู้ต้องหาด้วยแล้วเนี่ย ลักษณะ แต่แล้วยังไง ตอนที่เราจะโยนเนี่ยเราพักตรงนี้ไหมหรือไม่พักไม่พักโยนเลยนะเอาขึ้นมาก็โยนเลยเอาโยน
โยนลงไปเลยครับ
เราก็โยนอย่างนี้เลย พอโยนแล้วยังไงต่อ
ก็ยืนดูประมาณ5 นาทีได้
ยืนดูมัน5 นาที